สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะ สองห้าหกหก ให้กับคนเจ็ดวันเกิด เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ไม่พูดเยอะนะคะ คนวันอาทิตย์มาด้วยหกดาบนะคะ มาด้วยแฮงแมนนะคะ สุดท้ายเป็นเก้าดาบนะคะเขาบอกคนวันอาทิตย์นะคะ อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องกลุ้มใจหรือเรื่องเบื่อหน่ายสักนิดหนึ่งนะทำอะไรก็อ่าเขาเรียกว่าออกเรี่ยวออกแรงออกเขาเรียกออกลีลาได้ไม่เต็มที่นะคะ มีความติดขัดมีความอ่าชะลอนะคะ มีความไม่คล่องนะคะนะอ่าและอาจจะมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะนะ ในวันนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของความอ่าการเดินทางนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องปัญหาด้านสุขภาพนะคะ เจ็บป่วยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของอ่าถ้าไม่ไปที่ตัวคุณจะเป็นที่บริวารนะนี้นะ ก็คือว่าเบื่อหน่ายเรื่องของการงานนะคะนะงานมันเยอะอาจจะทำไม่ทันหรือว่าอยากจะได้งานใหม่นะคะ ประมาณนี้ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงอ่าตอนนี้ในหัวคิดเยอะไปหมดนะคะทำทีละอย่างนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วจะสำเร็จได้นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์สามใบนะคะ จันทร์มี Emperor นะคะ ห้าถ้วยนะคะ และอัศวินเหรียญนะคะเขาบอกคนวันจันทร์นะหน้าที่การงานดีปังนะคะนะเจ้าชะตานะคะ เรื่องของการงานดีปังนะคะ การสอบการเลื่อนขั้นดีนะคะนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษานั้นก็ดีนะคะแต่บางทีคุณอาจจะโฟกัสอะไรที่ผิดจุดหรือว่ามัวคิดอะไรที่มันผิดทางนะคะนะผิดทางที่นี้หมายถึงว่าคิดในสิ่งหรืออ่าใจเนี่ยจดจ่ออยู่กับสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์นะคะนะยังมีสิ่งที่มีประโยชน์ต่อคุณนะคะนะลองหาดูรอบตัวนะคะนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ดีบริวารให้โชคให้คุณนะคะ หรือว่ารอเงินจากตรงไหนก็จะได้จากตรงนั้นนะขอไพ่ทักพิเศษอาการเงินดีปังนะคะ หรืออาจจะได้เซ็นเอกสารสัญญาที่อยากเซ็นนะ อ่าต่อไปคนวันอังคารสามใบค่ะ อังคารมีสี่ดาบนะคะ แปดเหรียญนะคะ และก็ อ่าเป็นอ่า Temperance นะคะทานโทษอ่าเขาบอกว่าคนวันอังคารนะคะเจ้าชะตานะบางคนก็ล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บเล็กเจ็บน้อยบางคนให้หน้ามืดวิงเวียนนะคะหรือวันนี้อาจจะเป็นวันที่ holiday vacation หยุดพักผ่อนนะคะก็ถึงเวลาพักก็ได้พักนะหรือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะคุณได้พักผ่อนมาซะเต็มที่แล้ววันนี้ลุกขึ้นมาขยันเลยค่ะนะทำเงินทำงานนะคะพอทำงานปุ๊บได้เงินปั๊บนะคะนะเมื่อไหร่เหงื่อออกเมื่อนั้นได้ตังค์นะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือการวนลูปมาเจออะไรเก่าๆซ้ำๆเดิมคนคนเดิมเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วอาจจะกลับมาเกิดขึ้นซ้ำได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่าวันนี้เหนื่อยหน่อยอ่าหรืออาจจะมีเรื่องของภาระหน้าที่แบบหนักหน่วงนะคะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องเรื่องของยวดยานพาหนะหรือการเดินทางก็เป็นได้นะคะต่อไปคนวันพุธสามใบนะคะ พุธมี Emperor นะคะ อัศวินดาบนะคะ และ Magician นะคะวันนี้ดูว่าทางละคนวันพุธจะบู๊น่าดูนะคะอาจจะมีเรื่องของภาระหน้าที่นะคะเรื่องของอ่าการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเจรจานะคะนะการอ่าเขาเรียกว่าการเจรจาการการงานที่เกี่ยวกับอ่าความรวดเร็วหรือการเข้าถึงนะคะนะวันนี้ต้องใช้การเข้าถึงนะคะการงานที่มีความเขาเรียกว่าอะไร active ดี performance ดีนะคะนะต้องเกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้ในวันนี้นะคะแต่ไม่ต้องกลัวนะคุณทำได้ดีค่ะนะคะนะเพราะว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วตัวคุณเองก็เก่งอยู่แล้วด้วยนะคะนะก็สามารถที่จะทำให้สำเร็จได้ดีทีเดียวนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะคะระวังเรื่องของสุขภาพเท่านั้นพอค่ะระวังเอ็นข้อกระไม่ใช่เอ็นข้อกระดูกปวดหลังปวดสะบักปวดคอปวดสะโพกปวดเอวได้นะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวัน พฤหัสนะคะ พฤหัสสามใบนะคะ พฤหัสมี ราชินีเหรียญนะคะ มีห้าเหรียญนะคะ มี เจ็ดดาบนะคะเขาบอกว่าคนวันพฤหัสวันนี้ต้องระวังเรื่องของการใช้เงินนะคะอาจจะมีเรื่องมีเรื่องต้องใช้เงินต้องจ่ายนะคะแล้วก็เงินกระเป๋าก็ค่อนข้างที่จะแฟบแล้วกลางเดือนแล้วนะคะนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการขนส่ง transfer import export ในวันนี้นะคะไปรับไปส่งก็เป็นได้ระวังลืมข้าวของสูญหายด้วยนะนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งขอไพ่ทักพิเศษค่ะอ่า วันนี้อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำนะคะนะแล้วก็ระวังเรื่องของอะไรที่เป็นน้ำน้ำการดื่มน้ำก็ระวังสำลักนะคะเดินทางที่เกี่ยวกับน้ำก็ต้องระวังตัวให้ดีต้องมี safety ต้องมีความปลอดภัยนะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็ได้ถ้าไม่เกี่ยวกับน้ำนะนะคะหรืออาจจะมีการวน loop มาเจอกับอะไรบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็กลับมาเกิดขึ้นซ้ำนะคะคนบางคนเคยเจอกันแล้วก็กลับมาเจออีกก็เป็นได้นะคะต่อไปคนวันศุกร์สามใบนะคะ ศุกร์สามใบ ศุกร์มีเก้าถ้วยนะคะ มีสิบดาบนะคะ และมี เจ็ดถ้วยนะคะเขาบอกว่าคนวันศุกร์นะเรื่องของความกินอยู่อุดมสมบูรณ์ดีนะคะบางคนมีน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะนะแต่ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงคุณขากินแล้วสุขภาพมันเสียหรือเปล่าก็ต้องดูกันว่ามันพ่วงกันไหมนะบางคนไขมันในเลือดสูงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังสุขภาพแต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องการกินนะสุขภาพไม่ค่อยดีหรืออาจจะมีการอาการปวดเมื่อยนะคะนะตามสารพางร่างกายนะคะวันนี้เจ้า โปรเจกต์เจ้า create นะคิดเยอะคิดแยะคิดเก่งเป็นบ้าเลยนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงคุณขา อ่า เขาบอกวันนี้จะมีการดูแลบริวารกันเป็นอย่างดีนะอาจจะพาบริวารไปกินหมูกระทะอีกแล้วนะคะนะหรืออาจจะได้พูดคุยพบเจอกับคนที่เคยอ่ะรู้จักนะคะหรือเคยเจอกันมาแล้วนะคะหรืออาจจะมีการกลับบ้านกลับช่องไปเยี่ยมบ้านเกิดไปดูแลคนทางบ้านหรืออาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันทางโทรศัพท์ก็ได้นะคะนะสมัยนี้ไม่ต้อง ถึงตัวกันก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ชัดเจนนะคะนะก็ตามนั้นเลยค่ะแต่ระวังนะมันมีเรื่องของความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มเข้ามาด้วยก็ ระวังคนมาจีบเขาจะมีเจ้าของแล้วดูดีๆนะคะหรือไม่ตัวคุณเองอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะตามนั้นเลยนะต่อไปคนวันเสาร์สามใบนะคะ เสาร์มีโอ้โหเฮนะประภาคารโบ๊ะบะมาเลยนะคะนะอ่ามากับ อ่า มากับอ่าเขาเรียกว่าอะไรพระพระพระสังฆราชนะคะนะแล้วก็อัศวินเหรียญนะคะนะเขาบอกว่าคนวันเสาร์วันนี้นะก็คืออาจจะพบเจออะไรที่มันปุบปับฉับพลันนะคะนะหรือถ้ามีใครมีปัญหาไปแล้วนะอะไรที่มันโป๊ะปะปุ๊บปั๊บปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะวันนี้ก็จะโอเคและนิ่งๆสบายๆนะคะเรื่องการเงินดีอยู่ค่ะรอเงินจากตรงไหนก็จะได้จากตรงนั้นแต่ทีนี้มันมีประภาคารออกมาอย่างนี้ก็ต้องอ่า ตั้งสตินะขอให้คุณตั้งสตินะคะเพราะว่ามีติดกันสองวันแล้วใช่ไหมเออนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยอ่ามีเรื่องของการเดินทางแบบด่วนๆหรืออาจจะต้องไปรับผิดชอบภาระหน้าที่แทนใครสักคนหนึ่งนะคะต้องหยุดงานตัวเองไว้ก่อนนะจำใจไปไม่จำใจไปก็ต้องไปนะคะนะตามนั้นเลยค่ะจบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ